รัสเซียยังวางเป้าหมายจะโจมตีด้วยขีปนาวุธโอเลสนิกในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้แต่ดูเหมือนว่าเศรษฐกิจมันจะไปไม่ได้ปูตินเริ่มแจกคูปองแล้วมันแสดงถึงเศรษฐกิจรัสเซียกำลังจะพัง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่อเลยนะครับประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนที่ดูเหมือนว่าเป้าประสงค์หรือว่ายุทธศาสตร์ของการโจมตีของรัสเซียที่โจมตีมาทางฝั่งยูเครนนี่แหละครับที่มุ่งเน้นในเรื่องของโครงสร้างพลังงานนี่แหละครับดูเหมือนว่ามันจะกลายเป็นปัญหาต่อเนื่องไปซึ่งมันอาจจะเกิดความเสี่ยงเพิ่มความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุนิวเคลียร์ท่านผู้ฟังครับอุบัติเหตุนิวเคลียร์มันก็หมายถึงว่าการที่รัสเซียเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการโจมตีเข้ามาในดินแดนของยูเครนแต่จะใช้ในเรื่องของสารกัมมันตรังสีที่มันเกิดขึ้นถ้าเผื่อโรงงานผลิตไฟฟ้าที่อยู่ในยูเครนที่มีเป็นจำนวนมากนี่แหละครับมันถูกหลอมถูกละลายอันเนื่องมาจากว่าโครงสร้างพลังงานหรือว่าไฟฟ้าที่จะไปหล่อเลี้ยงนี่แหละครับมันถูกตัดขาดเพราะนั้นสถานการณ์ที่โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ขาดไฟฟ้าที่จะมาหล่อเลี้ยงเตาปฏิกรณ์นี่แหละครับมันอาจจะกลายเป็นหายนะสงครามนิวเคลียร์ที่รัสเซียไม่จำเป็นต้องใช้ขีปนาวุธเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มันดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับมันสร้างความกังวลด้านความปลอดภัยทางนิวเคลียร์อย่างร้ายแรงเพราะฉะนั้นยุโรปตอนนี้ก็เลยมีการประกาศเตือนนะครับว่าการโจมตีเหล่านี้นี่นะครับมันเพิ่มความเสี่ยงของอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์อย่างมากความเสี่ยงต่อเหตุการณ์หายนะนั้นถ้าเผื่อมันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันก็จะส่งผลกระทบทั้งรัสเซียยูเครนรวมถึงภูมิภาคใกล้เคียงแต่ดูเหมือนว่ารัสเซียนี่แหละครับเขาจะไม่ค่อยวิตกกังวลในเรื่องของสารกัมมันตรังสีอย่างหนึ่งที่ดูเหมือนว่ารัสเซียมีความได้เปรียบเนื่องจากว่าภูมิประเทศของรัสเซียมันจะอยู่ทางด้านทิศเหนือของยูเครนของยุโรปเพราะฉะนั้นในเรื่องของกระแสลมนี่แหละครับมันก็จะพัดจากรัสเซียมาทางยุโรปเพราะฉะนั้นสถานการณ์ถ้าเผื่อมันมีการ เผยแพร่หรือว่าการรั่วของสารกัมมันตรังสีถ้าเผื่อเหตุการณ์มันร้ายแรงที่เตาปฏิกรณ์ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ถ้าเผื่อมันไม่ได้รับไฟฟ้าหรือว่าไม่สามารถระบายความร้อนได้เนี่ยนะครับมันก็จะไปกระทบกับทางชาติยุโรปเป็นด้านหลักเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่ารัสเซียไม่วิตกกังวลต่อกรณีการแพร่สารกัมมันตรังสีต่างๆเหล่านี้ท่านผู้ฟังครับมันก็เลยกลายเป็นว่าสงครามนิวเคลียร์ที่เกิดขึ้นนี่แหละครับอาจจะเกิดขึ้นจากสารกัมมันตรังสีที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์มันเผยแพร่ออกไปหลังจากที่เตาปฏิกรณ์มันละลายเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชอร์โนบิลเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีก่อนซึ่งดูเหมือนว่าล่วงเลยระยะเวลามา สี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับว่าสารกัมมันตรังสีที่โรงไฟฟ้าแห่งนี้นั้น มันก็ยังไม่ได้รับไม่ได้ลดละลดลงมากสักเท่าไหร่ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์การโจมตีที่ รัสเซียมุ่งไปโจมตีด้านโครงสร้างพลังงาน ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วครับ นับเวลาถึงปัจจุบันก็ล่วงเลยเข้าเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ท่านผู้ฟังครับ หลังจากที่มีการโจมตีครั้งใหญ่เมื่อวันที่ สิบสอง สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ รัสเซียนั้นตามสถิติที่เกิดขึ้นนี่แหละครับ รัสเซียจะใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่ง อาจจะ สาม วัน ห้า วัน หรืออาจจะสูงถึง หนึ่ง อาทิตย์ในการที่รัสเซียจะเปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่วันที่ สิบสอง สิบสาม นี่แหละครับ มันมีสัญญาณเตือนมาจากทางฝ่ายความมั่นคงของอเมริกานะครับว่า รัสเซียจะมีการโจมตีครั้งใหญ่ ซึ่งมันมีสัญญาณเตือนตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมา และวันที่ สิบสอง ธันวาคม หน่วยงานความมั่นคงหลายฝ่ายก็มีความเห็นตรงกันนะครับว่ารัสเซียจะโจมตีด้วยขีปนาวุธโอเลชนิกในช่วงเช้าวันศุกร์ที่ สิบสาม แต่กลับกลายเป็นปรากฏว่าเช้าวันศุกร์ที่ สิบสาม นี่แหละครับ รัสเซียไม่มีการใช้ขีปนาวุธโอเลชนิก รัสเซียมีการใช้ขีปนาวุธและโดรนโจมตีเข้ามาในยูเครน เหตุการณ์ครั้งนั้นมีการใช้ขีปนาวุธล้อ เก้าสิบสี่ ลูก และก็โดรนอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ลำ รวมเป็น สองร้อยแปดสิบเจ็ด ลำนะครับในการโจมตีครั้งนั้นดูเหมือนว่าเน้นไปที่โครงสร้างพลังงาน แต่เหตุการณ์ที่หลายฝ่ายคาดหมายว่ารัสเซียจะโจมตีด้วยโอเลชนิกนี่นะครับมันไม่เกิดขึ้น แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ารัสเซียจะไม่โจมตีด้วยขีปนาวุธโอเลชนิก เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าการโจมตีด้วยขีปนาวุธโอเลชนิกนั้นมันเป็นขีปนาวุธที่มีไฮเทค ไฮเทคโนโลยีที่รัสเซียเพิ่งจะมีการทดสอบการใช้งาน เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีการผิดพลาดเรื่องเทคนิคนี่แหละครับ มันเป็นเหตุผลสำคัญที่รัสเซียไม่โจมตีในวันนั้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีการรับประกันใดๆทั้งสิ้นว่ารัสเซียจะไม่โจมตี แต่ข่าวล่าสุดนี่นะครับมันมีผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารนะครับอดีตโฆษกของเสนาธิการของกองทัพยูเครนนั่นก็คือวลาดิสลาฟเซเลสนอฟนี่แหละครับเขาได้มีการให้ความเห็นนะครับว่ารัสเซียนั้นอาจจะโจมตีครั้งใหญ่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี่แหละครับ โดยเขานะครับบอกนะครับว่าอาจรัสเซียนั้นอาจจะเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ต่อยูเครนในวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่จะถึงนี้ นั่นก็คืออาจจะเป็นวันพุธนี่แหละครับที่จะถึงนี้ถ้าเป็น ในรายการวันเวลาของประเทศไทยเรา เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้เขาบอกว่านะครับว่ามันมีสิ่งบอกเหตุสำคัญที่ปูตินนี่แหละครับจะยังคง เปิดปฏิบัติการโจมตีและก็สังหารพลเรือนในประเทศของยูเครนต่อไป ซึ่งปูตินนั้นยังคงที่จะพยายามในเรื่องของโครงสร้างโจมตีเรื่องของโครงสร้างพลังงาน และก็จะสร้างความหวาดกลัวในเรื่องของการโจมตีนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญที่เขาบอกว่า รัสเซียนี่แหละครับอาจจะโจมตีในวันที่ สิบแปด ธันวาคม ก็คือวันพุธนี่แหละครับที่อาจจะมีการเปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่รวมถึงจะมีการใช้ขีปนาวุธโอเลสนิกในการโจมตีด้วยท่านผู้ฟังครับความเป็นไปได้ในการใช้ขีปนาวุธโอเลสนิกหรือว่า อาร์ เอส ยี่สิบหก ย่อส่วนนี่แหละครับซึ่งเขาบอกว่ามันทำงานอย่างเชื่องช้าไม่สามารถปล่อยตัวได้นี่อาจเป็นสาเหตุสำคัญที่รัสเซียไม่มีการใช้ขีปนาวุธโอเลสนิกโจมตีเมื่อเช้าวันศุกร์ที่ สิบสาม ที่ผ่านมาแต่เขาบอกว่ามันไม่ได้หมายความว่าเหตุการณ์ที่โจมตีนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นซึ่งเขาเตือนนะครับว่ารัสเซียนั้นอาจจะกำลังมีการเตรียมพร้อมที่จะใช้งานกองทัพรัสเซียอาจจะโจมตียูเครนในอีกครั้งในวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่จะถึงนี้เขาบอกว่าแหล่งข้อมูลการตรวจสอบชี้ให้เห็นว่าช่วงเวลาถัดไปที่รัสเซียจะเปิดพื้นที่ทดสอบที่ฐานคาปูชินยาเนี่ยนะครับคาดว่าจะเป็นวันที่ สิบแปด ธันวาคมดังนั้นเราจึงไม่ควรละเลยการแจ้งเตือนการโจมตีทางอากาศท่านผู้ฟังครับก่อนที่จะมีการแจ้งเตือนหรือว่าการโจมตีทางอากาศนี่แหละครับรัสเซียก็จะมีการแจ้งเตือนมาทางฝั่งอเมริกาอันนี้ข้อที่หนึ่งอันข้อที่สองรัสเซียก็จะออก โนแทม หรือว่าเขตห้ามบินเขตห้ามบินก็จะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ฐานทดสอบคาปูชินยานี่แหละครับเป็นด้านหลักเพราะนั้นถ้าเผื่อรัสเซียมีการกำหนดเขตห้ามบินหรือว่าประกาศเขตห้ามบินหรือว่าเขต โนไทม์นี่แหละครับมันอาจจะแสดงให้เห็นนะครับว่ารัสเซียจะเปิดปฏิบัติการโจมตีในช่วงเวลานั้นท่านผู้ฟังครับการที่รัสเซียจะใช้ขีปนาวุธ อาร์ เอส ยี่สิบหก หรือว่าโอเลสนิกในการโจมตีนี่นะครับซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นพร้อมๆกับการใช้ขีปนาวุธร่วมด้วยรวมถึงมีการใช้โดรนในการโจมตีครั้งต่อไปซึ่งมันก็จะอาจจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันตัวชี้วัดสำคัญอีกประการหนึ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเผื่อรัสเซียจะมีการโจมตีนั่นก็คือแถลงการจากสถานทูตของ อเมริกานะครับซึ่งก็จะมีการประกาศเตือนเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่นะครับวันที่ แปด ธันวาคมสถานทูตก็อเมริกาก็มีการประกาศการแจ้งเตือนว่ารัสเซียจะมีการโจมตีให้ประชาชนชาวพลเมืองอเมริกานี่แหละครับฟังสัญญาณการเตือนจากทางฝั่งของยูเครนรวมถึงวันที่ สิบสองนี่แหละครับมันก็มีการเตือนเหมือนกันว่ารัสเซียจะเปิดมีการใช้ขีปนาวุธโอเลนิกแต่กลับกลายเป็นว่ารัสเซียใช้ขีปนาวุธ ล่อนทั่วไปรวมถึงโดรนซาเอ็ดโจมตีในช่วงค่ำคืน สิบสอง สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาท่านผู้ฟังครับแหล่งข่าวรอยเตอร์อ้างอิงแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยนะครับว่ารัสเซียนั้นอาจจะโจมตียูเครนด้วยอาวุธพิสัยกลางโอเลสนิกอีกครั้งในไม่กี่วันครั้งหน้าซึ่งดูเหมือนว่าการโจมตีดังกล่าวนี่นะครับมันอาจจะไม่ทำให้สงครามมันเปลี่ยนแปลงแต่หลักๆก็คือมันทำให้เกิดความหวาดกลัวนี่แหละครับกับประชาชนชาวยูเครนท่านผู้ฟังครับกระทรวงกลาโหม อเมริกาเนี่ยนะครับแถลงว่ารัสเซียนั้นอาจจะมีการโจมตีอีกครั้งหนึ่งในช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้ท่านผู้ฟังครับรัสเซียนั้นจะเปิดฉากโจมตียูเครนโดยเฉพาะในช่วงสองเดือนต่อจากนี้ไปนี่นะครับก่อนการมารับตำแหน่งของทรัมป์นี่นะครับมันอาจจะมีการโจมตี สองถึงสี่ ครั้งภายในวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ถึงนี้ซึ่งจากอดีตที่ผ่านมานี่นะครับการโจมตีที่มันผสมผสานนี่นะครับมันอาจจะหยุดพักไปสามวันห้าวันอาจจะถึงเจ็ดวันเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะครับรัสเซียก็จะมีการเตรียมพร้อมในการสะสมอาวุธในเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเตรียมในเรื่องของกระสุนเตรียมในเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องบินนี่แหละครับซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะโจมตีเรียกได้ว่าการ maintenance ใหญ่นี่แหละครับมันอาจจะเกิดขึ้นช่วงเวลาสามวันห้าวันถึงอาทิตย์หนึ่งแล้วก็จะมีการโจมตีเพราะฉะนั้นช่วงขวบเวลาที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับซึ่งภายใน ปลายเดือนนี้จนถึงเดือนมกราคมนี่แหละครับมีการคาดหมายกันนะครับว่า รัสเซียนั้นจะโจมตีอีก สองถึงสี่ ครั้งภายในวันก่อนวันที่ ยี่สิบ มกราคมก่อนที่การมาของทรัมป์ที่จะเข้าสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด ที่มีการคาดหมายว่าจะมีการโจมตีนี่แหละครับมันอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ สองถึงสี่ ครั้งที่จะมีการโจมตีก่อนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมท่านผู้ฟังครับรัสเซียกำลังพยายามกดดันยูเครนอย่างหนักโดยมีการทำลายขวัญกำลังใจและก็นำเสนอภาพลักษณ์ต่ออเมริกาเนี่ยนะครับว่ารัสเซียนั้นยังมีความสามารถที่จะโจมตีขนาดใหญ่ได้เรียกได้ว่าโจมตีโชว์รัฐบาลทรัมป์เนี่ยแหละครับรัฐบาลทรัมป์เพื่อให้เห็นนะครับว่าศักยภาพของรัสเซียนั้นยังสามารถโจมตีได้ท่านผู้ฟังครับนั่นก็หมายความว่านะครับรัสเซียตอนนี้กำลังมีการเตรียมการโจมตีครั้งต่อไปอีกครั้งหนึ่งในช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้แหละครับเพราะว่าถ้ารัสเซียแจ้งการโจมตีไปที่อเมริกาแล้วก็เจ้าหน้าที่อเมริกาแจ้งเตือนหรือว่าสถานทูตอเมริกามีการแจ้งเตือนประชาชนของอเมริกาเองนะครับแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่ารัสเซียนั้นกำลังจะมีการโจมตีอีกครั้งหนึ่งรวมถึงการใช้งานขีปนาวุธโอเลสนิกด้วยถ้าเผื่อจะมีการโจมตีครั้งต่อไปในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ท่านผู้ฟังครับในเรื่องของการโจมตี ที่รัสเซียพยายามยึดยูเครนอย่างหนักในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรัสเซียนั้นก็ดูเหมือนว่าสูญเสียขนาดหนักเหมือนกันเพราะว่าในช่วงสามเดือนนี่แหละครับสามเดือนหลังที่เกิดขึ้นนี่แหละครับรัสเซียสูญเสียทหารไป หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นายนะครับและก็ยึดพื้นที่ได้ สองพันสามร้อยห้าสิบหก ตารางกิโลเมตรเทียบเป็นพื้นที่แล้วนะครับ รัสเซียจะสูญเสียกำลังทหารไป ห้าสิบสาม นายต่อการยึดพื้นที่ได้หนึ่งตารางกิโลเมตรท่านผู้ฟังครับตอนนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่า ความมุ่งหมายของรัสเซียที่จะมีการยึดพื้นที่ยูเครนนั้นยังกลายเป็นเป้าประสงค์เป้าหมายหลักเป็นยุทธศาสตร์หลักของรัสเซียก่อนการมาของทรัมป์ถ้าเผื่อมีการเจรจาที่เกิดขึ้นท่านผู้ฟังครับสิ่งที่ดูเหมือนว่าปูตินตอนนี้ต้องเสี่ยงในเรื่องของการที่ถาโถมกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์หนักๆในการทำสงครามในช่วงปลายปีนี้นะครับนั่นก็คือความเสี่ยงในเรื่องของเศรษฐกิจท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ความเสี่ยงของเศรษฐกิจตอนนี้นี่นะครับซึ่งรัสเซียนั้นใช้กำลังแรงงานอย่างมากมาใช้ในการทหารขณะเดียวกันแรงงานที่จะไปใช้ในอุตสาหกรรมนี่นะครับมันก็หดหายไปจากประเทศเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นผลกระทบลูกโซ่ที่เกิดขึ้นสงครามเศรษฐกิจนี่แหละครับมันอาจจะกลายเป็นตัวตัดสินสงครามของสงครามรัสเซียยูเครนในปัจจุบันนี้รัสเซียตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ตอบสนองต่อแรงงานทั้งในด้านการทหารและเศรษฐกิจได้ป้าได้ไปพร้อมๆกันและก็เพียงพอในสงครามที่เกิดขึ้นปัจจุบันสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันก็เลยมีผู้นักวิเคราะห์นี่แหละครับได้มีการวิเคราะห์นะครับว่าทรัพยากรของรัสเซียตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะอยู่ในช่วงขาลงอยู่ในช่วงที่เลวร้ายสุดๆเหมือนกันทั้งด้านเศรษฐกิจเงินเฟ้อที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นความช่วยเหลือที่ช่วยทำให้กองกำลังยูเครนสามารถต้านทานกองทัพรัสเซียได้ต่อไปถ้าเผื่อสงครามมันดำเนินขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า ต่อไปนี่แหละครับปัญหาเศรษฐกิจนี่แหละครับมันจะกลายเป็นปัญหาสำคัญของรัสเซียจากการที่ไม่สามารถต้านทานสงครามเศรษฐกิจได้พายุเศรษฐกิจตอนนี้มันถาโถมไปถึงรากหญ้าของรัสเซียแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีรายงานนะครับว่ารัฐดูมาของสหพันธรัฐรัสเซียตอนนี้นะครับได้มีการเสนอสแตมป์อาหารอีกครั้งคล้ายกับที่มีการใช้งานใน อดีตสหภาพโซเวียตซึ่งมันก็หมายความว่านะครับข้อเสนอนี่นะครับถูกขับเคลื่อนด้วยอัตราเงินเฟ้อที่สูงและผลกระทบจากการขึ้นราคาต่อประชาชนที่ยากจนในสถานการณ์ปัจจุบันเรียกได้ว่าตอนนี้มันเริ่มมีการนำคูปองอาหารมาแจกกันแล้วเพราะนั้นมันก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าสถานการณ์สงครามเศรษฐกิจนี่แหละครับมันอาจจะเป็นตัวตัดสินเพราะว่ารัสเซียเริ่มนำคูปองอาหารมาแจกจ่ายประชาชนกันแล้ว
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ